เดี๋ยววันนี้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ e-bike ที่เป็นมอเตอร์ Bafang ให้ฟังนะครับ จะมาอัปเดตเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น ตอนหนึ่งไว้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆนะครับ สรุปแบบได้ใจความเบื้องต้นก็คือเอาเป็นว่าอยู่ดีๆ ผมไปใช้งานแหละครับมอเตอร์ แล้วก็อยู่ดีมันเปิดไม่ติดก็เช็คเช็คเบื้องต้นแบบว่าแบบฮาร์ดแวร์ครับ สายไฟขาดไหม สวิตช์ทุกอย่างเสียไหม ไฟเดินครบ loop ไหมสุดท้ายเช็คหมดแล้วไฟเข้าบอร์ด controller เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันไม่มีการสั่งการ เปิดไงก็ไม่ติดคือมันมันมันดับไปเลยแหละแล้วก็ controller มาส่องมัน มันดูยากเพราะเราสายตาไม่ดีมันหารอยผิดปกติรอยไหม้อะไรดูยากก็เลยสั่ง controller มาเปลี่ยน controller controller ในที่ก็คือเป็นเป็นบอร์ดหลักเลยที่ที่มีโปรแกรม control ทุกอย่างข้างในครับ มันจะเป็นเฟิร์มแวร์แล้วก็สั่งมอเตอร์สั่งอะไรตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนเมนบอร์ดนะครับประมาณนี้ พอเราสั่งมาเปลี่ยนตรงรุ่นอ่าของผมก็จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับสำหรับ Bafang มอเตอร์ เอ็ม หกร้อย ก็ตรงรุ่นเลย เอ็ม หกร้อย สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์มาเปลี่ยน พอเสียบปุ๊บเปิดติด เปิดติดทุกอย่างก็เลยเอาไปปั่นดูแล้วปัญหาที่เจอก็คือ ปั่นแล้วมันไม่มีการช่วยเรา มันมอเตอร์หมุนทุกอย่างหมุน แต่มันหมุนแล้วมันไม่ส่งแรงหาเรา แต่ว่าอยู่ดีมันก็ แล้วแต่อารมณ์อะปั่นปุ๊บเออมามั่ง แล้วก็ปั่นปุ๊บมาแรงหายมั่ง ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปั่นแล้วมีการช่วยเหลือผมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าจำนวนครั้งครับสมมติของการปั่นสมมติปั่นชั่วโมงอ่ะมีแค่ สิบห้า ยี่สิบ นาทีที่แบบเฮ้ยได้แล้วอยู่ดีมันหายอะไรเงี้ย เสียงมันเหมือนเหมือนฟรีทิ้ง เหมือนเฟืองรูดวันเวรูดอะไรเงี้ยครับ
เรียบร้อย เหมือนมอเตอร์หมุนแต่ไม่ส่งแรงไปลูกบันไดอันนี้เดาว่าไม่ลูกปืนวันเวที่ส่งแรงเสียก็เฟืองรูด เดี๋ยวลองเช็คดู
ก็เลยรื้อเลยรื้อเช็คทุกอย่างที่เป็นฮาร์ดแวร์ ก็คือนอกจากเช็คไฟเข้าบอร์ดแล้วนะครับก็นี้ก็เช็คเฟืองทุกเฟืองมีการสึกหรอไหมขบกันดีไหม ตัวเฟือง one way มันจะมีอยู่สองตัว คือจากมอเตอร์ไปเฟืองสะพานแล้วก็ ส่งมาที่จานหน้าแล้วก็แล้วอีกจุดหนึ่งเฟืองที่จานหน้าเองมันมีเฟือง one way สองชุด เช็คทั้งสองชุดแกะออกมาหมดเลย แล้วก็ไหนๆก็ถอดแล้วก็อัดระบีใหม่ทำความสะอาดอัดระบีใหม่หมดเลยทั้งทั้งทั้งระบบระบบเลย ประกอบกับไม่หายทีนี้ทีนี้เลยครับระหว่างนี้ก็ปรึกษากับพี่คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า ขอเอ่ยชื่อเลยครับ พี่คงชลบุรีอ่าพี่เขาเล่นมาก่อนผมแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าเกี่ยวกับมอเตอร์ Bafang นะแกแกเล่นเยอะแกเล่นหลายมอมาหลายมอเตอร์เลยหกร้อยมาก่อนแล้วก็ไปห้าหกศูนย์แล้วตอนนี้ ปรึกษาแกให้คำแนะนำว่าเนี่ยพอผมเช็คพื้นฐานเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีอะไรปกติก็ปัญหานี้น่าจะเป็นที่ torque sensor เสีย แต่ผมยังไม่ได้เล่าแกนะว่าผมเปลี่ยน controller มา ผมก็เลยเออแกแนะนำผมก็เอองั้นใช่เนี่ยก็เลยประกอบกับ แล้วก็แจ้งอีกทีว่าผมเพิ่งเปลี่ยน controller มาก็เลย วิ่งไปหาแกที่ชลบุรีเลยครับ ไปชลบุรีแกก็ เบื้องต้นเนี่ย calibrate ก่อนก็คือสิ่งหนึ่งที่รู้เพิ่มเติมคือเวลาเปลี่ยนอะไรไป ตัวบอร์ดเราเนี่ยไม่ว่าเปลี่ยนอะไรที่เป็นที่เป็นแผ่นชิปนะครับที่เป็นปริ้นที่เป็นแผ่น พี ซี บี ครับเปลี่ยน controller ก็ต้อง calibrate มันให้เข้ากับอุปกรณ์อื่นเพราะมันมีอุปกรณ์หลายชิ้นที่ที่มีบอร์ดเหมือนกันมี พี ซี บี เหมือนกัน เปลี่ยน เซนเซอร์ torque sensor ก็ต้อง calibrate มันประมาณนี้คือให้มันรู้จักกันอันนี้พอไปคุยแกเบื้องต้นก็คือ อ่าพี่คงแนะนำ ว่าเดี๋ยว calibrate ดูก่อนถ้าหาย ก็คือจบเพราะว่า ผมเล่าให้แกฟังว่าผมหมุนปกติแล้วไม่มีไม่มีอาการแบบว่าติดไม่ฝืดไม่มีรอยไหม้อะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็พอไปถึงแกก็ให้ดูว่า controller ของแกแล้วแกขี่จนไหม้เลยคือขี่เยอะคือคนมีเขาอยู่หลังบ้านนะครับเขาฉลากห่างสักสองสามโลอะประมาณนั้นมีเขาหลังบ้านปั่นได้ทุกอาทิตย์ก็เลยอ๋อเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะมันจะถ้าไหม้มันก็จะดำๆแล้วก็พอมันติดนะไหม้ติดนะไอตัว เซ็นเซอร์ torque มันก็ต้องต้องหมุนตามแกนล้อมันก็เกิดการเสียหายที่เราเราดูด้วยตาได้เบื้องต้นของผมคือสายกิ๊กเลยพอ calibrate เสร็จจบใช้งานได้ขี่ได้ปกติเลยครับก็คือตอนลองขี่ได้ปกติทีนี้ก็เอากลับมาบ้านทิ้งไว้คืนนึงก็ไม่ทำอะไรประกอบคือกลับบ้านจอดประกอบปิดฝาครอบไปเรียบร้อยคืนนึงตื่นเช้ามาเปิดเป็น error ศูนย์เจ็ด ซึ่งแปลว่าโวลต์ของแบตเกินเกิน limit มันเป็น safety ครับเกิน limit ของของแผ่น controller จริงๆ controller ผมซื้อมาก็ตรงรุ่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเฟิร์มแวร์มันมีหาอะไรก็เลยเปิดมอเตอร์ไม่ปิดง่ายไม่ได้แค่นี้อันนี้คือจบพักแค่นี้ก่อนทีนี้ความรู้ที่คุยกับพี่คงแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีแผ่น พี ซี บี อ่ะก็คือที่มีเซ็นเซอร์ต่างๆอ่ะต้อง calibrate ด้วยในที่นี้หลักๆของมอเตอร์ Bafang ก็คือ torque sensor ถ้าเปลี่ยนก็ต้อง calibrate มันรู้จักกับบอร์ดหรือเปลี่ยนบอร์ดก็ต้อง calibrate ให้มันรู้จักกับอุปกรณ์ torque sensor หลักๆมันมีสองตัวเรามีตัวภาครับไฟอะไรนิดหน่อยนั้นผมว่าไม่น่ามีปัญหาส่วนปัญหาก็คือตัวที่มันมีมันมีโปรแกรมฝังอยู่ก็คือ torque กับ controller อันที่สองก็คือต้องมีเครื่องมือเฉพาะนะครับคือแกซื้อมาเลยซึ่งเดี๋ยวอนาคตผมชอบอะไรแบบนี้ผมอาจจะต้องหามาทำเล่นบ้างครับ อันดับต่อมา ได้ไปลองมอเตอร์ใหม่มอเตอร์ใหม่ก็คือมอเตอร์ที่ผมไม่มีนะมอเตอร์ผมใช้ เอ็ม หกร้อย ของพี่แกยก e-bike เอ็ม ห้า ห้าหกศูนย์ มาให้ลองเลย ผมปั่นจังหวะแรกโอ้โหคือ เขา setting มาเนียนขากว่าความแรงระดับห้าร้อยวัตต์ up เหมือนกันแต่ว่าของผมหกร้อยมันเหมือน มันเหมือนตัดต่อกดแล้วส่งกำลังปล่อยแล้วมันตัดแต่ของ เอ็ม ห้าหกศูนย์ เนี่ยกดแล้วมันส่งกำลังค่อยๆส่งคือมันมันเนียนขากว่ากดไปโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามเนี่ยก็รู้สึกเนียนขากว่า ก็อัปเดตกันวันนี้ ห้ ห้าหกศูนย์ เป็นมอเตอร์แรงที่น้ำหนักรวมเบากว่า เอ็ม หกร้อย แล้วก็เนียนขากว่า ซึ่งไอความไอสเปคน้ำหนักอะไรเรารู้ดูในเว็บได้แต่ว่า feeling การขี่เนี่ยต่างต่างเขาเซ็ตมาต่าง อนาคตผมเชื่อว่า เอ็ม หกร้อย ผมก็จะเซตให้เนียนใกล้เคียง ห้าหกศูนย์ ได้ครับ อนาคตหน้าเดี๋ยวขอไปเล่นก่อน แล้วก็ มีแล้วคงจะปรึกษาพี่เขาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวที่จะไปปั่นงานทับเบิกก็เลยพักก่อนคือไม่ทำแล้วทำแล้วมันติดปัญหาเยอะก็เลยทิ้ง e-bike ก่อนเอาเอาจักรยานธรรมดาไปปั่นก่อนไปทับเบิกก็อยากจะอัดเป็นความรู้เก็บไว้เพราะว่ามีเพื่อนใช้รถ Bafang ใช้มอเตอร์ Bafang กันหลายคนเลยไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับอะไรเสียสั่งอะไรมาเปลี่ยนต้อง calibrate ด้วยแต่ถ้ายังไม่สั่งอะไรปรึกษาพี่ทนายคงชลบุรีได้นะครับใครมีปัญหาถ้าอยู่ไกลเนี่ยหลังไมค์หาผมได้ด้วยมารยาทคือให้ contact ที่สาธารณะมันไม่เหมาะแต่ถ้าหลังไมค์มาเดี๋ยวผมก็ถามพี่ก่อนแล้วให้ให้ contact กันเองครับว่าคำแนะนำเป็นยังไง calibrate อะไรเป็นยังไงก็ประมาณนี้ประมาณนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลเลยเผื่อใครจะมา มาเล่น e-bike ซึ่งมันจริงๆแก้ปัญหาด้วยเงินมันก็มีถ้าเปลี่ยนยกลูกมันก็จบครับไม่มีปัญหาแต่ยกลูกมัน สองหมื่น กว่าเราเรา อ่า Bafang เขาดีมันคือมันมันมีอะไรทุกชิ้นเลยเราเก็บแค่ body มันไว้คือ search search ดูมีบอร์ดทุกแผ่นมีทุกชิ้นเลยอ่ะมีอะไรมีทุกชิ้นอ่ะทุกชิ้นทุกชิ้นมาเป็น module module อย่าง torque ก็มาโมดูลหนึ่ง controller มาโมดูลหนึ่งบอร์ดไอชุดทุ่นหมุนก็ก็มีก็มีหรือใคร ใครไม่สะดวกถอดไปจ้างไปพันตามร้านไฟฟ้าก็ได้ คือพวกนี้คือมันมีหมดเลยส่วนพวกลูกปืนเราสามารถ ถอดไปเทียบตามร้านลูกปืนได้ครับก็ประมาณนี้มันก็สนุกแล้วก็มันมีอะไรให้เราได้เล่นแต่สำคัญคือซอฟต์แวร์จำเป็นต้องมีแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดทางนี้ก็ให้คนที่เขาชอบแล้วก็ศึกษาทำให้ครับส่วนเรื่องฮาร์ดแวร์มันเราก็ทำเองได้แล้วพวกกับ service หล่อจะอัดจระบีตามลูกปืนตามเฟืองเนี่ยนานๆถอดมาทีสักพันสองพันโลเปิดมาทีอะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคไม่แย่ส่วนประเก็นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องหามาเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเพราะว่าเวลาเปิดมันต้องระวังไม่ให้มันขาดถ้ามันขาดเดี๋ยวมันก็กันน้ำแย่ลงจริงแต่ทากาวมันก็แปลกๆครับผมไม่อยากทากาวทากาวแล้วจะถอดมันเลอะเทอะวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ